จินจ๋าสวัสดีค่ะ อาจารย์เอ๋ค่ะ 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 พี่ชุนอยู่ไหนลูกพี่ชุน พี่ชุนล่ะ ชุนจ๋าล่ะ พี่ชุนขาล่ะ พี่ชุนจ๋าล่ะ ดิดิ จ๊ะเอ๋ จะไปไหนลูก โอ้ หนูได้ของเล่นแล้วคะ ของเล่นอะไรคะ หนูได้ของเล่นอะไรมาคะ โอ้โอ้ โอ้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  อะ แยกลงไปทำไม เอ้า ตาอยู่ไหนอาตาหนูจินอยู่ไหนจ้าอาตาหวานปิ้งปิ้งนะจ้า อาปากอยู่ไหนปากปาก อุ้ยใครมา ปากอยู่ไหนปากหนูจินอยู่ไหนอะจุ๊บจุ๊บอยู่ไหนจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> จมูกอะ จมูกอะลูก ไม่สนใจเลยเหรอ มาเล่นกับหม่าม้าเลยเหรอ อี โอ้ หมดแล้วเหลืออันนึง โอ้ อะ เก่งจังเลย <laughs> ใครเก่งจิจินเหรอ?